สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนตามคำสั่งกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางควบคุมตัวนางสาวปิณฑิราหรือดาวอายุ สี่สิบสาม ปีพี่สาวนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดภรรยาของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในข้อหาร่วมกันฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันมายื่นคำร้องฝากขังต่อศาลครั้งแรก นอกจากนี้ผู้เสียหายขอคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากคดีมีอัตราโทษจำคุกและมูลค่าความเสียหายสูงหากผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเกรงว่าจะหลบหนีซึ่งจะส่งผลให้ผู้เสียหายไม่ได้รับชดใช้ค่าเสียหายในคดีพยานสำคัญในคดี ศาลพิจารณาคำร้องและสอบถามผู้ต้องหาแล้วไม่คัดค้านจึงอนุญาตให้ฝากขังได้ ต่อมาทนายความได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์มูลค่าหนึ่งล้านบาทขอปล่อยตัวชั่วคราว นางสาวปิณฑิราหรือดาวผู้ต้องหาซึ่งเป็นพี่สาวนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดภรรยาทนายตั้ม ศาลพิจารณาแล้วอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยตีราคาประกันหนึ่งล้านบาทพร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาล ภายหลังได้รับการปล่อยตัวนางสาวปิณฑิราได้เดินทางกลับทันทีจากบริเวณด้านหลังศาลโดยไม่ได้ปรากฏตัวให้กับสื่อมวลชนที่รอทำข่าวอยู่บริเวณด้านหน้าของศาลอาญา ก่อนหน้านี้ นายอาคมคงสวัสดิ์ทนายความของนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดภรรยาของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเปิดเผยหลังจากออกรายการโหนกระแสว่าคดีของนางปฏิตาที่ตนดูแลอยู่นั้นตนจะทำเฉพาะในชั้นพนักงานสอบสวนเท่านั้น ส่วนชั้นศาลน่าจะมีทนายท่านอื่นที่รับทำคดีไปพร้อมกันนี้ยืนยันว่าตนเองจะไม่รับว่าความให้ทนายตั้มต่อจากทนายสายหยุดด้วย โดยนายอาคมบอกว่าสาเหตุหลักมาจากกรณีที่ตนเองเคยให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ ว่าตัวนางปฏิตาได้เข้าไปเกี่ยวข้องในขั้นตอนการรับโอนบ้านพร้อมที่ดินมูลค่าประมาณ สี่สิบสาม ล้านบาทซึ่งหากนางปฏิตายืนยันว่าไม่รู้ว่าเงินที่ซื้อบ้านได้มาจากการฉ้อโกงก็ควรจะนำโฉนดที่ดินดังกล่าวไปวางไว้ที่ศาลเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของตนเองโดยช่วงแรกมีการประสานกันตนเองตกลงกับนางสาวปฏิตาเรียบร้อยแล้วว่าจะทำแบบนี้แต่ปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อเข้าไปเยี่ยมนางปฏิตาในเรือนจำปรากฏว่ามีคำสั่งจากคนในเรือนจำไม่อนุญาตให้นำโฉนดดังกล่าวไปวางไว้ที่ศาล ส่วนคนในเรือนจำที่สั่งไม่ให้เอาโฉนดไปวางคือใครเป็นทนายตั้มหรือไม่นายอาคมยืนยันว่ามาจากคนในเรือนจำอย่าไประบุขนาดนั้นพร้อมอธิบายว่าที่ดินผืนดังกล่าวเป็นสินสมรสระหว่างทนายตั้มและภรรยาซึ่งหากเอาที่ดินไปทำอะไรก็ต้องได้รับความยินยอมจากทั้งคู่ก่อน โดยคดีของภรรยาทนายตั้มนั้นนายอาคมบอกว่าตนได้ยื่นขอประกันตัวไปแล้วก่อนหน้านี้เป็นเงินสด ห้าแสน บาทซึ่งในวันนี้ต้องรอผลการพิจารณาจากศาลในเรื่องคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวว่าผลจะเป็นอย่างไร ส่วนกรณีทนายสายหยุดถอนตัวนั้นนายอาคมบอกว่าตนเองได้พูดคุยกับทนายสายหยุดโดยดูจากข่าวและหลักฐานที่มีเพื่อตัดสินใจว่าควรจะเดินต่อไปหรือไม่ซึ่งมองว่าข้อมูลที่สื่อมวลชนนำเสนอและข้อมูลที่นายสนธินำเสนอข้อมูลที่นายปานเทพนำเสนอบ่งชี้ไปในทิศทางที่ไม่เป็นคุณกับตัวทนายตั้มและพวกฉะนั้นอย่างที่ทนายสายหยุดอธิบายหากทำคดีสามสิบเก้าล้านแล้วชัดเจนคงทำคดีต่อไปไม่ได้ ส่วนใครเหมาะสมจะมาทำคดีให้กับทนายตั้มนายอาคมบอกว่าหากอยากให้แนะนำคงแนะนำเป็นทนายเดชาเพราะเป็นผู้มีความรู้ความสามารถมีความเป็นอาวุโสและได้ให้ความเอ็นดูทั้งเป็นผู้สนับสนุนทนายตั้มจึงแนะนำให้ทนายเดชาจัดทีมทนายให้มาช่วย ส่วนกรณีที่ได้พูดในรายการโหนกระแสว่าให้ทนายตั้มคืนเงินกับเจ๊อ้อย แต่ทนายตั้มบอกว่าถ้าคืนเงินก็หมดตูด นายอาคมบอกว่าในความคิดของตนเวลาผู้ให้ยืนยันว่าเขาไม่ได้ให้เงินกับเรามาเขาก็ทวงถามทวงคืน โดยหลักแล้วผู้รับควรจะต้องคืนหรือเข้าไปเจรจาด้วยความสุภาพอ่อนน้อมและอย่างน้อยๆก็ต้องคืนเงินไปบ้างแต่ถ้าจะบอกว่าคืนแล้วหมดตูดก็ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรไม่มีคำตอบฉะนั้นแนวทางคงจะทำคดีด้วยกันต่อไปไม่ได้โดยกรณีทนายตั้มพูดว่าหมดตูดนั้นส่วนตัวเป็นไปได้สองแนวทางคือทนายตั้มอาจจะมีความมั่นใจว่าคดีน่าจะสามารถต่อสู้ต่อไปได้หรือทนายตั้มน่าจะรอให้คดีไปถึงชั้นศาลแล้วค่อยเจรจา ส่วนประเด็นพินัยกรรมที่นายปานเทพได้ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้นายอาคมบอกว่าจริงๆแล้วเมื่อมีพินัยกรรมฉบับใหม่ขึ้นมาปกติถือว่าล้างพินัยกรรมฉบับก่อนในฐานะทนายความก็ควรส่งมอบพินัยกรรมฉบับที่ถูกบอกล้างให้กับลูกความไปส่วนที่ทนายตั้มอ้างว่าทำลายไปแล้วหากทำลายจริงก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่จริงก็จะเกิดปัญหาตามมาเยอะ ส่วนย่ามสีขาวที่นายอาคมสะพายออกรายการที่มีข้อความว่าไอ้ตั้มหัวรวยมีความหมายอย่างไรหรือไม่นายอาคมบอกว่าย่ามนี้เพจออยสีและผองเผือกให้ตนเองมานานแล้วที่จริงมีเสื้อด้วยแต่ไม่ได้ใส่มาและย่ามนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรเป็นพิเศษแต่ถ้าอยากสื่อสารให้เข้าใจก็บอกได้ว่าตนเข้าใจความรู้สึกออยสีที่ตกเป็นผู้ประสบภัยก็อยากให้น้องรับรู้เพียงเท่านั้น